สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับผมเรียนหุ้นส่วนว่าสำนักข่าว Vihoknews ตอนนี้ขยายกว้างขึ้นนะ เรามีข่าวประจำวันเป็นข่าว part ยาวเลย นะฮะเขาเรียกว่า ข่าวเด็ด นะฮะส่วนข่าวเผ็ดก็จะเป็นข่าวสั้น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 ท่านก็สามารถไปรับชมได้ ตอนนี้ขยายผู้สื่อข่าวไปทั่ว นะครับ ประเทศเลยทีเดียวนะครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ที่ผมจะนำเสนอก็คงเป็นความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรนะซึ่งปรากฏว่าเรื่องของการค้ำประกันราคา เรื่องของเงินที่สนับสนุนเกษตรกรตอนนี้ ถูกตัดลงอย่างเด็ดขาดในรัฐบาลเศรษฐาทวีสิน
ผมบอกว่าทั้งประกันทั้งจำนำทั้งจ้างผลิตเนี่ยไม่ได้อยู่ในนโยบายของรัฐบาลนี้นะครับยกเว้นแต่ว่าจะมีภัยพิบัติจริงๆนะครับเราค่อยว่ากันเพราะการบิดเบียน ราคาตลาดโลกเนี่ยสมมติราคาตลาดโลกอยู่ตรงนี้เราบอกว่าเราจะไปขายเขาขนาดนี้เนี่ย มันก็ ไม่มีวินัยทางด้านการเงินการคลังที่มันเหมาะสม นะครับแต่ว่าเราเน้นว่าเราจะเพิ่มรายได้สุทธิให้กับพี่น้องประชาชน รายได้น้อยแต่ว่าผลผลิตสูงรายจ่ายต่ำ เงินเข้ากระเป๋าสุทธิของพี่น้องประชาชนก็น่าจะสูงขึ้น ไม่จำเป็นจะต้องไปประกันจำนำ รายได้ที่มัน บิดเบียนจากราคาตลาดโลก
นิทานอีสปเรื่องชาวนากับพรรคเพื่อไทย
นะครับ
สงสัยจะกลายเป็นอีกหนึ่งบทเศร้าของชีวิตชาวนาไทยซะแล้วกระมังครับ สำหรับกรณีงบช่วยเหลือค่าเก็บเกี่ยว ซึ่ง 8-9 ปีที่ผ่านมารัฐบาลลุงตู่เนี่ยพอถึงฤดูเก็บเกี่ยวเขาจะมีงบมาช่วยครับ ไร่ละ 1,000 บาทครอบครัวละไม่เกิน 20 ไร่ ก็ไม่ได้มากมายอะไรหรอก แต่ว่า ก็พอก้อมแก้มได้ช่วยเหลือประคับประคองกระดูกสันหลังของชาติครับยังไงก็ตามชาวนาผลิตข้าวคนทั้งประเทศคนทั้งโลกก็ต้องกินข้าว จะปล่อยให้ชาวนาล้มละลายล้มตายไปไม่ได้ แต่มาสมัยนี้ไม่ใช่ครับท่านเศรษฐาเซโนเลยครับไม่มีไม่ให้ไม่จ่าย บอกเลยว่ามันไม่ใช่นโยบายของเพื่อไทย ก็แปลกใจนะครับเพราะว่านโยบายอื่นๆของท่านนี่พูดมา 200-300 ข้อก็ไม่เห็นท่านทำสักอย่าง แล้วจะมาบอกอะไรว่าอันนี้ไม่ใช่ครับที่ท่านบอกว่าใช่ท่านก็ไม่ทำอยู่อันเดียวคือเงินดิจิตอล 10,000 บาทไม่รู้จะเป็นยังไงครับสุดท้ายน่าจะจบที่คุกเหรอครับถึงจะยอมเลิก
ขอต่ออีกหน่อยนะคะ กับแหมของมันขึ้น <laughs> ดิฉันได้ยินท่านนายกเศรษฐาเนี่ย บอกว่าไม่ประกันราคาพืชผลแท้ มันผิดการคลังการธนาคาร อันนี้ดิฉันจะบอกว่าแล้วคุณเข้ามาในนี้เพื่อธุรกิจอย่างเดียวเหรอคะไม่ได้เพื่อประชาชนเหรอคะไม่ใช่เพื่อชาวไร่ชาวนาชาวสวนเหรอคะมีชีวิตมีความหมายแต่การประกันอะไรนะรถยนต์ล้อรถคุณต้องไปซื้อเพื่อประกันชีวิตคุณ 3.4 ล้านแล้วก็ นโยบายกระทรวงการคลังไม่ได้ผิดหรอกเหรอคะไอ้การเที่ยวต่างประเทศทีละ30 30 30 50 50 ล้านเป็น200 300 ล้านแล้วทุกคุณมาคนเดียวแล้วคุณใช้อยู่คนเดียวเนี่ย และไอ้เงินที่คุณใช้ไปกับการเที่ยวไปจับมือของนายกรัฐมนตรีแต่ละประเทศแต่ละประเทศเนี่ย มันได้กำไรอะไรกลับมาให้ประชาชนที่เลือกคุณทั้งประเทศหรือยังครับดิฉันขอแนะนำนะจากความคิดคนจบป .6 คนทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยปลูกข้าวปลูกน้ำให้คุณกินนะปลูกอาหารให้คุณกินเพราะนั้นคุณต้องให้ความสำคัญกับคนกลุ่มนี้คุณลงมาที่นี่แทนที่คุณจะเที่ยวไปต่างประเทศเนี่ยคุณลงมาที่นี่แล้วคุณไปดูต้นทุนของชาวไร่ชาวนาชาวสวนว่าต้นทุนเขาเท่าไหร่คุณถึงจะรู้ว่าคุณต้องประกันราคาให้เขาให้เขาอยู่รอดให้ชาวสวนอยู่รอดคุณจะไม่ประกันไม่ได้ แล้วเกิดภัยพิบัติหรือไม่ภัยพิบัติก็ช่างนะคะคุณต้องรู้ว่าจะภัยพิบัติหรือไม่ภัยพิบัติเขาก็ต้องมีต้นทุนทุกๆครั้งที่เขาปลูก เพื่อให้คุณได้กินนี่แหละ ขนาดล้อรถคุณยังต้องกันกระสุน 3.4 ล้านแล้วคุณบอกรากหญ้าคุณบอกฐานชั้นล่างนี่ดิฉันสะอิดสะเอียนกระอ้วกกระอวยมากๆเลยกับคำนี้แล้วมันมีต้นทุนชีวิตแพงอยู่คุณคนเดียวเองเหรอ เพราะนั้นต้นทุนชีวิตของชาวนาชาวสวนเนี่ยก็คือต้นทุนการลงทุนของเขาคุณจะไม่ประกันไม่ได้ครับ อย่างน้อยให้เขาอยู่ได้ นะแล้วคุณก็ต้องมาคิดวิธีว่าคุณจะทำยังไงในการแปรรูปสินค้าการเกษตรเพื่อที่จะเอาไปขายยุโรปไปขายอเมริกา เพราะอะไรเพราะคนเอเชียนี่ปลูกข้าวปลูกน้ำกินกันได้ตลอดปีแต่คนยุโรปคนอเมริกาหน้าหนาวเขาปลูกไม่ได้เราจะส่งต่อไปที่ประเทศอื่นๆแล้วเป็นสินค้าแปรรูปให้เขากินได้เนี่ยเหมือนแตงเหมือนอะไรพวกเนี้ยเหมือนอะไรก็จ้างที่คุณจะต้องแปรรูปเนี่ยคุณเอาให้อาชีพคนเนี้ยเขาถึงจะเรียกว่าความยั่งยืนให้ประชาชนอย่าไปเอานักธุรกิจ เข้ามาเกี่ยวข้องจะเอาเด็กอายุ16ไปเล่นอะไรนะเทรดบล็อกเชนอะไรของคุณอันนั้นมันไม่ผิดกระทรวงการคลังการเงินการธนาคารเหรอดิฉันว่าคุณเข้าใจอะไรผิดแล้วคุณมาเพื่อธุรกิจเพื่อนักธุรกิจคุณไม่ได้มาเพื่อชาวบ้าน
ทำไม ก็ราคาพืชผลเกษตรเป็นไปตามกลไกตลาด
โอ้แล้วทำไมล็อก
เมื่อไม่มีหลักประกัน เมื่อไม่มีจำนำแปลว่า
จะปักที่แบบนะครับ
กลไกตลาดเป็นไปตามกลไกตลาดโลก
เลยครับผม
แล้วคุณก็ลองนึกดูกันแล้วกันว่าปาล์มจะราคาเท่าไหร่ตอนสมัยยิ่งลักษณ์อ่ะ ปาล์ม
ต้องไปทางไหน
มีทั้งหมด
ก็เพิ่งมาครั้งแรกนะ
400,000 ครัวเรือน 400,000 ครัวเรือนนะเกษตรกรปาล์มอ่ะ 400,000 ครัวเรือนกระบี่มากที่สุด แล้ว ตอนสมัยยิ่งลักษณ์ราคาปาล์ม บาทสลึงบาท50ไม่ถึง2 บาท
ไม่ได้เจ็บแต่ว่า
รัฐบาลประยุทธ์3 บาท
แบบถ้าผมไม่ทำ
รัฐบาลประยุทธ์4 ปีสุดท้ายมีรองจุลินมาดูแลซึ่งเป็นลูกชายชาวสวนปาล์มปรากฏพุ่งเข้าไป4 บาท50 5 บาท
มาทางไหนก็
6 บาท
ตอนนี้นะ
ราคาปาล์ม ทำให้ รัฐบาลไม่ต้องจ่ายส่วนต่างไม่ต้องเสียเงินส่วนต่างแต่ ยกระดับราคาปาล์มขึ้นชาวสวนปาล์มรอด ปรากฏว่าเอาตรงๆนะเกษตรกรชาวสวนปาล์มก็ไม่ได้เลือกประชาธิปัตย์เท่าไหร่ก็ไม่ได้ชนะ กระบี่ก็แพ้ เอาตรงๆเลย คุณก็ไม่ได้เลือกเขานี่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดราคาปาล์มจะพังพินาศคุณก็เรียกร้องกับรัฐบาลเพราะคุณก็ไม่ได้เลือกคนที่ช่วยคุณเหมือนกัน คุณก็ไม่ได้เลือกรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เพราะกระบี่ก็ไม่ได้เลือกพรรคพลเอกประยุทธ์มาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดราคาปาล์มมันจะเป็นไปตามกลไกตลาดโลก ก็ขึ้นอยู่กับสติปัญญาของเศรษฐา ข้อที่หนึ่งนะ ข้อที่สองข้าว ทั้งหมดอีสานมี5 ล้านครัวเรือน รวมทั้งประเทศ ข้าวนี่มี5 ล้านครัวเรือนอีสานมากที่สุดประมาณ3 ล้านเกือบ4 ล้านมั้งอ่ะโอเคข้าว5 ล้านกว่าครัวเรือนนะข้าวนะ ตอนจำนำโอเคเจ๊งละเนระนาดแต่ประกันได้ 15,000 เนาะบางคนได้แบบประทวนอย่างเดียวบางคนไม่ได้ตังค์ บางคนก็ได้ตังค์บางคนลงสีได้บางคนลงสีเอาเปรียบอะไร
ต่อกันเลยนะครับกับพวกที่เลือกพรรคนี้เข้ามานะครับ กับนายกคนล่าสุดนะครับ เกษตรกรที่จะได้เงินช่วยเหลือไร่ละ 1,020 ไร่ต่อครัวเรือนนั้นไม่ได้แล้วนะครับ ไม่ได้แล้วนะครับต้องรอภัยพิบัติเท่านั้นนะครับถึงจะได้ แล้วอิงกับราคาโลก ประกันราคาข้าวจะเป็นยังไงติดตามชมตอนต่อไป และคนที่เลือกพวกมันเข้ามาคือเกษตรกรเลือกเข้ามานี่ ล้วนๆเลยครับ เลือกนายกคนนี้ล้วนๆเลยครับ สรุปแล้ว เลือกเองเจ็บเองนักเลงพอ <laughs> สะใจ เจ็บแล้วจำคือคนเจ็บแล้วทนคือ นั่นแหละ นะ ประกันราคาข้าวก็ไม่ได้ปีนี้ก็ไม่ได้ปีหน้าไม่รู้จะได้หรือเปล่าต่อไปจะมีหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ประยุทธ์คนที่เกลียดกันนะเกลียดกันนะทำทุกอย่างเพื่อเกษตรกรทุกอย่างเพื่อชาวไร่ชาวสวน ทุกผลผลิต
เศรษฐาทวีสินซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีก็ออกมายอมรับว่าเรื่องเงินช่วยเหลือหรือการจำนำ สนับสนุนสินค้าทางการเกษตรไม่ใช่เป็นนโยบายของรัฐบาล และเขาไม่ได้ใช้ในการหาเสียง นโยบายเหล่านี้จึงจำเป็นจะต้องยุติลง นะครับถุงเขาไหมก็ถุงเขา คนที่ซวยคือใครเกษตรกรไง เขาบอกว่าต้องการจะพักหนี้เกษตรกร ผมไปได้ยินเสียงตามสายนะฮะปรากฏว่าธกส.นะฮะได้มีการสำรวจนะว่าประชาชนคนไหนที่มีความจำเป็นจะต้องพักหนี้เกษตรกร ให้รีบ ไปรายงานต่อธกส.นะธกส.ก็จะทำการพิสูจน์แล้วก็สรุปเรื่องให้กับรัฐบาล ว่ามีกี่คนเท่าไหร่ที่มีความประสงค์จะพักหนี้ นะครับ ซึ่งตอนนี้ ปรากฏว่าข้าวยากหมากแพงสินค้าก็แพงน้ำตาลก็แพงสภาวะเศรษฐกิจก็ตกต่ำ อย่างต่อเนื่อง นะครับทั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะมีคนวิเคราะห์กันมาตลอดว่า หากใครมาเป็นรัฐบาลเนี่ยสภาวะเศรษฐกิจจะดีขึ้นดีขึ้นแบบหลับหูหลับตานะฮะยังไงก็ดีเศรษฐกิจก็ดีแต่ปรากฏว่าตอนนี้พอเศรษฐามาได้2 เดือนทุกอย่างกลับตาลปัตรจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียว ทำไมเป็นแบบนั้นนะเขาเรื่องของนโยบายเงิน 1,000 บาทนะหรือการสนับสนุนค้ำประกันราคาสินค้า หรือจำนำพืชผลทางการเกษตรที่ไม่มีเกิดขึ้นในตอนนี้ก็เขาบอกว่าไม่ใช่เป็นนโยบายของเขาก็ถูกของเขาแล้ว นะส่วนเกษตรกร ที่ต้องการพักหนี้นะฮะเขาก็บอกนโยบายของเขาคือเรื่องพักหนี้ก็จะให้ไปทำการพักหนี้แต่ตอนนี้ยังไม่ได้พัก นะครับสินค้าก่อนหน้านั้นเขามีการลดมาโดยเฉพาะเครื่องดื่ม ปรากฏว่าตอนนี้ราคาของน้ำตาลพุ่งสูงขึ้นนะฮะถึง 4-5 เท่าตัวเลย ทำให้สินค้าต่างๆที่เกี่ยวข้องกับน้ำตาลน้ำอัดลมน้ำสารพัดน้ำเนี่ย นะฮะและสินค้าต่างๆที่ต้องใช้น้ำตาลเนี่ย ก็ราคาพุ่งสูงขึ้นแต่รัฐบาลแก้ไขปัญหาบอกว่าขอให้ใช้สต็อกเดิมราคาเดิมไปก่อน หมดสต็อกต่อไปเขาก็ยังไม่รู้ว่าจะแก้ไขปัญหาอย่างไร ผมเรียนหุ้นส่วนฮะ ถ้าจำได้ผมบอกว่าเลยต่อให้เลย นะฮะ ใครก็ได้เข้ามาบริหารก่อนวันที่17ตุลาคมพุทธศักราช2566มีเจ๊งกับเจ๊ง ตอนนี้เห็นแล้วยังฮะ สภาวะเศรษฐกิจดีๆร่วงลงร่วงลงร่วงลง นะครับ คน กลุ่ม พรรคที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์ก็บอกอ๋อลุงตู่กลับมาคิดถึงลุงตู่ผมท้าแล้วเหมือนกันนะลุงตู่กลับมาเศรษฐกิจก็ไม่ดีขึ้น ทำไมทราบไหม เพราะ หลักจะบริหารองค์การมันไม่ใช่บริหารองค์กรนะองค์กรมันเป็นส่วนของขนาดเล็กการบริหารองค์การขนาดใหญ่เนี่ย มันต้องรู้ตั้งแต่อดีตการนู้นเลยนะไม่ใช่ธรรมดานะ เข้าสู่ปัจจุบัน และถึงจะรู้อนาคต นักการเมืองยุคนี้ไม่เข้าใจเรื่องของอดีตอย่างลึกซึ้ง นะฮะ ซึ่งที่ผ่านมาในอดีตที่ผ่านมาก็มีการวางยุทธศาสตร์ ผู้วางยุทธศาสตร์การเมืองของประเทศไทยเนี่ยนะครับมาตั้งแต่ท่านควงอภัยวงศ์หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชท่านไกรสรตันติพงศ์และมารุ่นผมเนี่ย ผมถึงพอรู้บ้าง ว่าอ๋อทางแก้เวลาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ต้องแก้แบบนี้เหตุการณ์นี้ต้องแก้แบบนี้เหตุการณ์อย่างนี้ต้องแก้แบบนี้ และควรดำเนินการอย่างไรต่อไป นะครับแต่ นักการเมือง พรรคการเมือง ที่ยึดธุรกิจการเมือง เขาก็มองในสิ่งที่ตามองเห็นเขาไม่เข้าใจว่า บริบทเชิงอดีตมันเคยเกิดขึ้นอะไรบ้าง และเขาก็ไม่เข้าใจปัจจุบัน ไม่เข้าใจปัจจุบันเขาไม่เข้าใจ globalization หรือโลกาภิวัตน์ที่เปลี่ยนแปลงไป นะครับยังไม่เข้าใจเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ ก็ยิ่งส่งผลทำให้เขาบริหารจัดการประเทศไม่ได้ ไอ้เรื่องพักหนี้เกษตรกร สิ่งที่เขาทำอยู่เป็นนโยบายหาเสียงที่เอาไว้หลอกลวงเกษตรกร วันนี้เห็นชัดนะ ทำอะไรไม่ได้หรอก พักหนี้เกษตรกรก็ได้นะครับแต่คุณต้องยังคงจ่ายดอกเบี้ยต่อไปหนี้ของคุณก็จะยืดออกยืดออกยืดออกพักชั่วคราวดอกเบี้ยต้องจ่ายจ่ายน้อยลงแต่จ่ายน้อยลงเป็นการชั่วคราวเหมือนช่วงโควิด -19 ที่ผ่านมา ก็พักไปแล้ว มันไม่สามารถจะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจได้ เป็นหลักคิดของนักเศรษฐศาสตร์ชั้นต้น นะครับที่ไม่เข้าใจระดับกลางระดับสูง และระดับยุทธศาสตร์ นักการเมืองมองทุกอย่างเป็นยุทธศาสตร์ทั้งที่สิ่งที่เขาทำเนี่ย เป็นงานยุทธวิธีของงานยุทธวิธีของยุทธวิธีและของยุทธวิธีอีกทีหนึ่ง และมักจะยึดหลักคิดของตะวันตก ไปดูหลักคิดตะวันตกปัจจุบันนี้ฮะ สภาวะเศรษฐกิจของตะวันตกกำลังตกต่ำอย่างต่อเนื่องเป็นที่มาของการเปิดสงครามไวรัสสงครามทางการค้าและสงครามอาวุธ วิธีการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของประเทศไทยง่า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 ยผมใช้คำว่านี้นะ แต่ตอนนี้เนี่ย เขาไม่รู้ ก็ต้องปล่อยให้เขาไม่รู้ต่อไปเพราะเขาบอกว่าเขาจะมาแก้ไขปัญหานายกมีสองคนโน่นนี่นะก็ปล่อยเขาทำให้เต็มที่ แต่ผมเรียนหุ้นส่วนนะ ทุกอย่างมันมีเวลาของมัน นะครับวันนี้คนที่เลือกเข้ามาบอกว่าเลือกทักษิณเข้ามาเลือกอุ๊งอิ๊งเข้ามาเศรษฐกิจจะดีขึ้นเลือกเศรษฐาเข้ามาเพื่อไทยเข้ามาเศรษฐกิจจะดีขึ้น นะครับ เลือกพรรคพลเอกประยุทธ์เข้ามาทุกอย่างจะดีขึ้นอ๋อ sorry ทุกอย่างกำลังปรากฏเชิงการประจักษ์มากขึ้น นะครับ สินค้าที่เขาลดลงตอนนี้เขาทำได้อย่างดีนะเขาลดสินค้าแต่ปรากฏว่าลดได้ไม่กี่วันมันแพงขึ้นลดน้ำมันได้ไม่กี่วันน้ำมันแพงขึ้นอีกละ เพราะเขาไม่เข้าใจเชิงบริบทเขาเรียกว่า ยุทธศาสตร์ระยะสั้นกลางยาวของโลก นะครับและการเคลื่อนตัวของโลกระยะเวลา timing ของโลก และไม่เข้าใจในส่วนของเอเชียสภาวะเศรษฐกิจของเอเชียระยะสั้นกลางยาว ไม่เข้าใจหลักทฤษฎี game theory ไม่เข้าใจหลักการบริหารเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูง มันก็เลยทำให้เป็นอย่างที่เห็น เหมือนผมเนี่ยให้ไปทำกับข้าวเนี่ย นะฮะ ทำลาบอะไรเงี้ยสมมติทำลาบ ผมทำไม่เป็นนะ ผมรู้ผมเคยกินอร่อยอันนี้อร่อยอันนี้เลยแต่ผมไม่สามารถจะทำได้เลยว่าไอ้ลาบมันเริ่มต้นจากตรงไหนก่อน เหมือนกันฮะยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองก็คล้ายๆกับการทำอาหาร ไม่ใช่ทำได้อย่างเดียวต้องทำให้อร่อยถูกปากคนส่วนใหญ่ นี่คือสิ่งที่ยากและลึกซึ้ง นะครับ ผมยืนยันนะ ฟันธงเลย รัฐบาลเศรษฐาอายุสั้น นะครับยิ่งเขาเดินกลยุทธ์ทางการเมืองแบบนี้ ในช่วงระหว่างนี้ไปยกเลิก นะโครงการของเกษตรกร นะครับแล้วก็มาพักหนี้เกษตรกรนะจะเอาที่ดินที่ยุคสมัยพลเอกเปรมในหลวงนะสปก.ให้ไว้จะมาเป็นโฉนดและสุดท้ายก็มีกลุ่มการเมืองนักการเมืองนายทุนได้ประโยชน์เข้ามาโอ้ยเร่งปฏิกิริยาทางการเมือง ที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะ ไปให้พลเรือนมาคุมทหาร ไปให้พลเรือนนะโดยพรรคการเมืองมีนโยบาย ล้มเลิกเล่นงานทำลายงบประมาณทหาร มีให้พรรคการเมืองเนี่ยเข้ามานะฮะ ที่จะยกเลิก หน่วยงานด้านความมั่นคงชั้นสูงของประเทศไทย และ พยายามทำการทุจริตคอร์รัปชันอย่างต่อเนื่องโอ้ รับรองแนวทางของเขาเนี่ยทำให้เขาอายุสั้น สั้นไม่ใช่ธรรมดาสั้นมากเลยทีเดียว ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
แผ่นดินแห่งนี้นั้นมีค่าล้น ด้วยเลือดของบรรพชน หลั่งล้นรถแผ่นดินไทย จึงควรระลึก สำนึกไว้ในหัวใจ บุญคุณแผ่นดินยิ่งใหญ่ต้องกตัญญูกตเวที จะชนชั้นไหนก็ไม่สำคัญ คุณค่าของคนเท่ากัน หากเรานั้นเป็นคนดี เกิดบนกองทองหรือเกิดบนกองธุลี ขอให้ทำความดีเป็นคนดีเพื่อแผ่นดินไทย เสียสละ ซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิดแม้เพียงนิดไม่คิดไกลใกล้ บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลายไม่หวั่นอิทธิพลใดๆชาติไทยเราต้องแหนห่วง เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่านายหนี จงยึดถือความดีเหมือนมณี ประดับสวง พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมากมายใหญ่หลวงขอให้คนไทยทั้งปวงทำดีตอบแทนแผ่นดิน เสียสละซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิดแม้เพียงนิดไม่คิดไกลใกล้ บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลายไม่หวั่นอิทธิพลใดๆชาติไทยเราต้องแหนห่วง เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่านายหนี จงยึดถือความดีเหมือนมณี ประดับสวง พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมากมายใหญ่หลวงขอให้คนไทยทั้งปวงทำดีตอบแทนแผ่นดิน